สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
MAYDAY STORY นะครับ
ย่าหน่อยทำเกษตรนะคะ
ก็ช่วงบ่ายวันนี้นะฮะพอดีว่าแม่มาเล่นกับหลาน
ค่ะ
มี เอฟ ซี อ่า เหมือนกับว่าอยากจะทราบความรู้สึกย่าหน่อยว่า
อะไร
แบบลึกๆนะฮะน้องเมย์ส่ง
ส่วนลึก
ส่งซิกซิกมาบอกว่า
ส่งจิกมา
ว่า เนี่ย สมมติว่า พี่เหน่งน้องเมย์เนี่ยหลานๆเนี่ยไปอยู่พิษณุโลกนะ
อ่า อ่า
ไปหาประสบการณ์เนี่ย
อ่า
ย่าหน่อยคิดยังไง คิดยังไงเอาคิดยังไงดีกว่าเป็นเปิดกว้างๆไว้ก่อน
อ่า เปิดกว้างๆเนาะ ก็ ไม่ได้ตั้งใจไว้เนาะ <laughs> ก็จะตอบแบบไม่ได้ตั้งใจ ในในความรู้สึกลึกๆเนาะ
ครับ
อ่า การหนีมีดีไปไหนมาไหนแม่ก็ ทำใจอยู่แล้ว
ทำใจยังไงแม่
ทำใจเพราะว่า ไม่ค่อยอยู่นิ่งนะ
อืม
ถ้าจะไปก็เป็นเรื่องปกติ ถ้าอยู่ก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่า เคยปฏิบัติตัวแบบนี้มา แต่ไหนแต่ไร <laughs> ประมาณนี้ เอ่อ แต่ก่อนเรียน จบมสาม
ครับ จบมสาม
ก็ไปเรียน ก็ไปเรียนก็ไม่ค่อยได้มา
อืมอ่าเคยดูดวงไว้
เออ เออ
ตั้งแต่ก่อนเรียนจบ
เออ
มีคนทักว่า
<laughs>
มีดวงที่จะไม่ได้อยู่บ้าน
ไม่ไม่ค่อยได้อยู่
อืมต้องเดินทางอยู่เรื่อยๆ
เออ
แล้วก็เหมือนกับว่าพอ
มันก็มันก็คืออยู่เด้
พอ ไม่ใช่คนเดียวนะแม่
อืม
มีหมอดูอีกคนนึงเขาเขาก็พูดแบบนี้แหละ
ชินชะตาทั้งนั้นเนาะ ชินชะตาเดินทาง ประมาณนี้
ชีวิตที่แบบว่าเดินทางตลอด
เดินทางตลอด
แต่ว่าเดินทางแต่ละครั้งมันก็ได้ประสบการณ์ เอฟ ซี
ได้ประสบการณ์กลับมาก็กลับมาบ้านอีกสักระยะก็ไปใหม่
อืม
ประมาณนี้
แต่ว่าแม่ก็อยู่กับพี่นุชแล้วก็พี่โหน่งใช่ไหม
เออ ก็มีมีลูกอีกสองคนอยู่
ครับ
ไอ้โหน่งกับนด น้องคนสุดท้อง ก็พออยู่ได้อยู่ เออ เขาก็บ่ค่อยได้อยู่คือกันนั่นล่ะ เขาก็ไปทำมาหากิน
อืม
แต่ว่าพอไปไปมามา ก็ อุ่นใจอีกไประยะหนึ่งเปาะหนึ่ง บ่คือครอบครัวเฮานี่แบบว่า ให้ให้โอกาสลูก แล้วก็ให้สิทธิ์ลูกตัดสินใจ
อืม
ทุกคน
ไม่
ถ้าคิดว่าอันใดดีก็ตัดสินใจ ด้วยตัวเอง แต่ก็ว่า
อืม
ให้กำลังใจอยู่ทั้งหลังนะ
อืม
แบบนั้นล่ะ
ครับ
บ่แม่นว่าเขาสิสั่งเจ้าให้อยู่นี่ เจ้าผู้นี้อยู่นี่ บ่แม่นจั่งซั้น ต้องเบิ่งว่าคนผู้นี้จะ มีไอ้ถนัดแบบใด
ครับ
เออ งานถนัดแบบใด ถนัดงานอะไรตามที่ตัวเองถนัดเลือกเอา
ครับ
ประมาณนี้
แต่แต่ถึงแม้ว่า
เออ
เราเราไม่ได้อยู่ที่นี่หรือว่าอะไรก็ตามแต่ว่างานน่ะมันก็ยังทำไปได้อยู่ปกติอยู่
เออ ดำดำเนินไปดำเนินไปด้วยปกติ
มันไม่ใช่งานที่ต้องมายืนเฝ้าตลอดใน เอฟ ซี อยู่ที่นี่ มันไม่ใช่ว่าต้องต้องมายืนแบบว่า
งานของเฮาก็ เฮาก็ค้าขายได้เออ
ใช่ เราก็
จ้างคนได้ซอย
เราอยากทำอะไรแล้วก็เอาเงินจ้างเขาให้เขาทำให้อะไรอย่างเงี้ยอยากจะพัฒนาที่ดิน
เออ เออ เออ
ทำเสาไฟก็ไม่ใช่ว่า แม่กับพ่อต้องไปทำหรือว่าผมต้องไปทำ เราก็คือเราหาเงินมาน่ะแล้วเราก็จ้างเขา
เออ เออ
จะทำถนน
เออ
เราก็เอาเงินจ้างเขาให้เขาถมให้
เออ เออประมาณนั้น
จะทำเสาไฟแล้วก็เอาเงินจ้างเขาให้เขาทำให้มันไม่ใช่ว่าเราต้องมายืน
อืม
ทำทุกคนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เอฟ ซี น่าจะนึกออก
เออ
จะไปรังวัดที่ดินอะไรเงี้ยเราก็มีเงินจ้างแบบว่าอยู่แล้ว
เออเขากับรับเหมาไปในตัวอืม
รับเหมาอยู่แล้ว
ก็ประมาณนี้แหละเพราะว่า
อืม
งานทุกสิ่งทุกอย่างก็รับผิดชอบ ไผมันแต่ละอย่าง
ครับ
เออ
เอฟ ซี อาจจะมองว่าเออ
อืม
ใครที่แบบว่า
อืม
คิดว่า แล้วเน่งเมย์ไม่อยู่บ้านแล้วใครจะดูแลพ่อแม่คือพ่อกับแม่
เออ
เพื่อนเป็นคนที่แข็งแรงมาก
เออ
แล้วก็
บ่บ่มากหรอกแต่ว่าก็พอได้แต่ว่า
<laughs>
<laughs> ไม่ถึงกับง่อยเพียเสียขาแต่ว่าก็ทำได้อยู่นะ
คือ บ้านเราเนี่ยจะสอนให้แม่จะสอนให้รู้จักการแก้ปัญหา
เออ แก้ปัญหาตนเองตลอดทุกคน
ตัวเองให้ได้ ทุกคนเลย
อืม
พ่อแม่ ผมน้องชายน้องสาวเนี่ย
ตัดสินใจโดยตนเองแต่ละอย่าง
เวลามีปัญหาอะไรขึ้นมาปุ๊บ จะให้ให้สอนวิธีการแก้ปัญหาให้ตัวเองให้ให้ได้แบบว่าแทบจะ
เออ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีน้อยมากที่จะบอกว่า อาศัยว่าให้
แค่ปรึกษานิดหน่อย
แค่ปรึกษานิดหน่อย
อืม
อย่างนี้มันผ่านไหมอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าทุกอย่างต้อง
เออ
เฮ็ดให้คอยแน่เฮ็ดให้คอยแน่อะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่
บ่ใช่บ่ ทุกๆคนก็แก้ปัญหาโดยตนเอง
อืม
แล้วก็หาหาใส่กระเป๋า <laughs> ด้วยตนเองแล้วก็ไม่พึ่งว่ากันนะเรื่องเงินนะ
ผมก็เลี้ยงตัวเองตั้งแต่เรียนเรียนจบใน
เออ
เอฟ ซี
ลูกทุกคนก็เลี้ยงตัวเอง
อืม นงนงนุชก็
น้องน้อง น้องคนกลางน้องคนสุดท้ายเขาก็หาเงินใส่ด้วยตนเองนี่
ใช่
เป็นเป็นหมดทุกคน
เรียนจบมาปุ๊บก็หาเงินอ่าเลี้ยงตัวเอง
เออ
แล้วก็มีน้อยก็ใช้น้อย
เออไม่มีก็ไม่ต้องใช้
ไม่ไม่มีก็ไม่ใช้
ถ้าถ้าไม่มีจริงๆก็ยืมนะยืมกันนะ
ยืมก็ก็มีอยู่แต่ว่า
อืมยืมกันนะ
ส่วนมากจะรับผิดชอบตัวเองซะมากกว่า
เออส่วนมากแล้วแล้วก็ใส่ความคิดเป็นของเจ้าของ
รับผิดชอบตัวเอง ครับ
โดยเฉพาะน้องคนหลานี่แฮ่งเรียนหนังสือขายเอาของไปขายโรงเรียนอีก <laughs> หาเงินเก่ง
<laughs> นุชนุชนี่เก่งมาก
เออ เรียนหนังสือ เอ่อจนจบโทแต่ว่าหาเงินใช้ด้วยตนเอง
ใช่ใช่น้องสาว
น้องสาว
น้องสาวจะได้แม่นะ เอฟซี
อืม
พ่อน้องสาวอยู่ใกล้แม่
เออ
ค้าขาย
ค้าขายเก่ง
ไม่ไม่อาย
บ่อายทำกินน่ะ
ไม่อายทำทุกอย่างได้หมดขายของขายออนไลน์เหมือนเขามาออนไลน์ก่อนเพื่อนด้วยตอนนั้น
อืม อ่า ไอ้เรียนจนจบโทแต่ว่า เพิ่นยังว่าคือจบไวแท้น้ออันมันบ่ได้ไปขายของโรงเรียน <laughs> ไปโรงเรียนจะเอาใส่เป้ไปขายด้วย <laughs> น้องสาวลูกสาวคนสุดท้ายเก่ง
ไปเรียนโทใช่ไหม
เออเรียนโท ไอ้ไปเรียนหนังสือนี่อาศัยเอาของไปขายให้เพื่อนนำนี่
อืม
<laughs> เป็นจั่งซั้นเก่งอยู่
ตอนอยู่ป
เอ่อมหาลัย
ปสี่ปสี่ปห้ามีโบชัวอยู่อยู่เล่มหนึ่ง
<laughs>
แล้วก็เดินเล่ขายของตอนนี้แหละ
เออ
ตามบริเวณบ้านเนี่ย
เออ ขายของเก่งลูกสาวหล่าเอาตัวรอดแล้วก็พื้นฐานก็ให้มีความซื่อสัตย์นี่ล่ะเป็นสำคัญที่สุดเลี้ยงลูก
ครับ
เลี้ยงลูกให้มีความซื่อสัตย์ ซื่อตรงต่อการงาน
อืม เมื่อกี้ว่าจะพูดอะไรนะ
เอ่อ ไม่เอาเปรียบคนอื่น
อืม
มารยาทสำคัญที่สุดขั้นแรก
ก็คือ
ถ้าเรียกนี่ถ้าไม่ครับนี่ ถือไม้เรียวรอเลยนะนี่
<laughs>
<laughs> ต้องครับตลอด เลี้ยงลูกสามคนนี่ เน่งนี่แต่ก่อนนี่ไปโรงเรียนเนาะไปโรงเรียน
อืม
อ่าแม่สอนให้ครับผมครับผมไปโรงเรียนกลับมา
ครับ
อ่า ไปได้จากโรงเรียนมาเนี่ย <laughs> ภาษาโรงเรียนนะ
เด็กเด็กที่โรงเรียน
<coughs> จะพูดหยาบแม่ก็ถือไม้เรียวแล้ว
อืม
เปลี่ยนคำพูดใหม่กลับมา
อ่า
ถือไม้เรียว ครับ อะไรก็ต้องเรียกเวลาเรียกให้ครับครับครับเฉยๆไม่เอาครับผมด้วย
อืม
เออประมาณนี้นะ สอนลูกนี่เข้มงวดอยู่
<laughs> มังกรเตรียมตัวไว้นะ
เออเตรียมตัว
<laughs> มังกร
อย่าตามใจนะตามใจไม่ได้นะเสียคนนะหลานนี่
ก็ ใครที่ อยากจะทราบนะ เอฟ ซี ว่าเออย่าหน่อยคิดยังไงอะไรเงี้ยก็จะประมาณนี้นะคือที่บ้าน
จะ
ที่บ้านเนี่ยพ่อกับแม่เนี่ยคือไม่ ไม่ได้ ตายตัวว่าจะต้องอยู่ที่บ้านเพราะว่าจริงๆแล้วโลกเดี๋ยวนี้มันก็เปลี่ยนนะ
บ่
เอฟซี
มันเปลี่ยนแล้ว
มันเปลี่ยนไปเยอะมาก
ทุกวันนี้มันไปอยู่ไหนก็เห็นหน้ากันเนาะมันมันยิ่งสะดวกสบายกว่าแต่ก่อนแต่ก่อนนี้มัน
อืม
มีแต่โทรศัพท์ก่อนโทรศัพท์ไม่มีโทรศัพท์ก็ยัง คิดถึงกันแต่เดี๋ยวนี้มันเห็นกันได้ทั่วโลกทั่วแผ่นดิน มันก็
มี
ก็รับได้
คุยไลน์วิดีโอคอลอะไรได้
เออวิดีโอคอวิวิดีโอคอลคุยกัน
เดินทางก็สะดวก
ได้ เออ
เดี๋ยวนี้บางทีขึ้นเหนือไปใต้เนี่ย
อืม
เอ่อวันเดียวถึง
อืม
จากจากเอ่อ อย่างเช่นจากที่อำนาจเนี่ยกรุงเทพเนี่ยไปภาคใต้ก็แค่วันเดียวเอง
อืม
มันรัศมีเนี่ยมันมันมันไปได้หมดภายในหนึ่งวัน
เออ เออ เออ
ไม่ได้ไกลมาก
แม่
อย่างผมไปพิษณุโลกผมก็ ถ้าไม่แวะ
ไปไปมามา
ถ้าไม่แวะแปดชั่วโมงถึง
อืม
ออกเช้าแปดโมงถึงก็สี่โมงเย็น
อืม
เอฟ ซี ก็ไม่ต้องห่วงนะฮะ
อ่าก็
เพราะว่าถือว่าเป็นเป็นเป็นการ
ก็ดูดู ก็ไปไปมามานี่แหละอยู่บ้านก็ดูแล
หาประสบการณ์
ให้อยู่
หาประสบการณ์ใน เอฟซี
หาประสบการณ์
แล้วเรื่องต่างๆที่อยู่ที่บ้านอย่างเช่นว่าจะ ถมดินปรับพื้นที่อะไรพวกเนี้ย
ก็เหมือนเดิม
ก็ทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม
อืม
มันไม่ใช่ว่า
เออ
อาทิตย์ต่อไปมันจะออกดอกออกผลเลยไง
เออไม่ใช่
มันต้องค่อยๆทำไป
ค่อยทำไป
เดือนนี้เราเราถมดิน
อืม
เดือนหน้าเราปลูกต้นไม้เดือนต่อไปเราทำรั้วทำอะไร
เออ เออ
มันค่อยๆทำไป
ค่อยทำไปมันก็จะไม่ได้ซีเรียสกับชีวิตประจำวันของเรา
อยากปลูกบ้านก็ยังปลูกเหมือนเดิมใน เอฟซี
เออ
ไม่ใช่ว่าอุ้ย
เออ
พอไปอยู่ที่อื่นแล้วที่เนี้ยเอ่อไม่ทำเลย
เออ
ไม่ใช่แล้วไหมเนาะ
ไม่ไม่หน้าที่ก็ต้องทำตามเหมือนเดิม
ใช่ก็ยังทำเหมือนเดิม
เอ่อถมที่ก็จะพัฒนาเหมือนเดิม
ก็รอรอเดี๋ยวเกี่ยวข้าวเสร็จก่อน
อืม
แล้วก็จะไปดูว่าเอ่อพื้นที่จะถมตรงไหนอะไรยังไง
ก็ ก็ไอพัฒนาพื้นที่ควบคู่กันไปกับทำมาหากินอยู่แต่ละวันนี่แหละ
ครับ
ก็ไม่ไม่หยุด
ไม่หยุด
ทำไปเรื่อยๆมีอะไรก็บริหารไปทำไป เท่าที่ทำได้
ครับ
ไม่เร่ง
ส่วน ส่วนบ้านหลังนี้เนี่ยคือเราปรับปรุงมาแล้วเนี่ยก็คือตอนแรกมัน
เออ
ยังไม่ได้ปูพื้นตอนนี้มันปูพื้นเราสามารถที่จะเพิ่มราคา
เออ เพิ่มราคาแต่ก่อนมันมันมันไม่ได้ปูกระเบื้อง
ได้ อ่าไม่ได้ปูกระเบื้อง
ตอนนี้ปูแล้วคนคนมาเช่าก็ได้อยู่ดี
ใช่เป็นพวก
เออ
เป็นพวกเอ่อบริษัทขนส่ง ส่งของอะไรพวกเนี้ย
เออพวกส่งวัสดุแต่ก่อนนี่เขามาถามอยู่แต่ว่า ยังติดค้างว่ามีจะคลอดลูกนี่แหละก็เลย รอให้มีคลอดลูก
ครับ มันก็มีพวกขายส่งขายอะไรพวกนี้ต่างๆมัน
พวกบริษัทน่ะ
บริษัทต่างๆเขาก็ ทำให้เขามาอยู่แล้วมันก็
อืม
ดูสบายขึ้น
ดูสบายขึ้น
เพราะเรามีออฟฟิศมีห้องต่างๆที่เราทำเผื่อไว้แล้ว
ก็ทำเผื่อไว้แล้วนะ
สบายเลยทีนี้ ไม่ใช่ว่าอุ้ยทำทำตรงนี้เนี่ยกลับมาแล้วเพิ่งทำเสร็จ แล้วจะไปอีกแล้วเหรอที่ทำไว้มันก็เสียเสียหายมันไม่ได้
ไม่ไม่ได้เสีย
มันไม่ได้เสียเปล่าเพราะว่า
ก็เราทำวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วว่าเผื่อคนมาเช่าเขาก็สะดวก
ใช่
ทำห้องออฟฟิศก็มีแล้วห้องนอนห้องส่วนตัวก็มีแล้ว
ห้องเก็บของอะไรก็มีแล้ว
เออ
ชั้นบนไว้วางของอะไรเนี่ย
เออ
เราออกแบบไว้หมดแล้ว
เราเราออกแบบไว้เผื่อ
ใช่
เผื่อคนมาเช่า
วันไหนเราไม่อยู่
เออ
เราก็ให้คนมาเช่าก็ทำ
เออ
เขาก็ มาต่อตัดสินใจได้ง่าย
แล้วก็อนาคตก็ทำข้างหลังอยู่
อืม
ทำบ้านเล็กๆอยู่ให้สามห้อง
ครับ
ให้เด็กแฝดคนละห้องพ่อห้องหนึ่ง ก็เป็นสามห้อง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 น้ำให้อยู่ทุกห้อง
สามห้อง ครับ มันก็จะสะดวก
เออมันก็จะสะดวกสบาย ถึงหนิงไม่อยู่ก็จะพัฒนาเพิ่มเติมไปเรื่อยๆ เหมือนเดิม
ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่า
โครงการทุกอย่างก็เหมือนเดิมก็จะทำไปเรื่อยๆเออ
เพราะว่าไม่ใช่ว่าไม่อยู่แล้วก็ไม่ทำ
จะละทิ้งไม่ใช่
ไม่ใช่ก็ยังทำเหมือนเดิม
เราก็พัฒนาไป
เห็นแม่มา เล่นกับหลานก็เลย
วันนี้มาเล่นกับหลานเพราะว่า
ชวนคุย
เออ มาช่วยไม่ดี
ประมาณนี้นะฮะ
<laughs> ประมาณนี้สัพเพเหระคุยกันเล่นๆ
<laughs> โอเคไม่มีอะไรเพิ่มเติมไหม
แต่ ไม่
ไม่มีเนาะ โอเค โอเคนะครับเอฟซี
โอเคนะคะเอฟซี
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามเด้อจะลงคลิปให้ดูอยู่
<laughs>
<laughs>